สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ก็กำลังจะออกเดินทางนะครับ ไปส่งเจ้าคันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับท่ามกลางสายฝนนะครับ วันนี้จะไปส่งที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ วันนี้ไปส่ง2คันนะครับ มี Vigo แชมป์สีขาวก็สมุทรสาครอีกเหมือนกัน ลูกค้าทั้งสองท่านนะครับ ไม่ได้มาดูรถเลยนะครับ วันนี้เราก็จะจัดส่งทั้งสองท่านนะครับ คันนี้4ประตูสวยๆนะครับ มอบให้แก่ FC ทางด้านสมุทรสาครนะครับ เราจะออกเดินทางกันเลยนะครับ กับวันนี้ที่นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนครับ ออกเดินทางกันเลยครับ นี่นะครับคันที่2นะครับ สมุทรสาครเหมือนกัน อันนี้เป็น Vigo แชมป์นะครับปี 2013 คันนี้ก็สมุทรสาครนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ ปั๊มปตทนะครับ ก่อนจะถึงทางด่วนนะครับ จะขึ้นทางด่วนละตอนนี้นะครับ ส่วนคันของผมนะครับขับก็มาดูกันเลยนะครับ ส่วนนี้คันอีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือ Vigo 4ประตูเป็นคันของผมเองที่ขับนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อนะครับ ว่าตอนนี้ อีกไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงทางมอเตอร์อีกประมาณ100กิโลนะครับ ถึงบ้านลูกค้านะครับ ลูกค้าก็โทรมาตามแล้วว่าถึงไหนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นทางด่วนกันครับไปเราขึ้นทางด่วนแล้วไปกันที่สมุทรสาครทั้งสองคันเลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ บริเวณสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ ก็มุ่งหน้าขึ้นทางด่วนนะครับ ยกระดับนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนพระราม2นะครับ ไปเพื่อที่ลูกค้าสมุทรสาครนะครับมากันไปเลยนะครับ ลูกค้าครับเข้าสู่ สนามบินดอนเมืองแล้วนะครับหลายคนคงจำได้นะครับเนี่ยครับ นะก็ ไปแล้วนะครับ เดินทางกันต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงสะพานพระราม9แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังข้ามสะพาน พระราม9นะครับ ตึกกสิกรนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ข้ามสะพานแล้วนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ไปส่งมอบเจ้า Toyota Vigo 4 ประตูและ Vigo แชมป์สีขาวนะครับ2คันนะครับไม่แก่ FC ทางด้านจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้ผมก็ นี่เลยนะครับ สะพานพระราม9นะครับ ตอนนี้นะครับนี่ตึกกสิกรนะครับ สวยๆเลยนะครับ วิวข้างทางสวยงามมากนะครับสำหรับสะพานพระราม9นะครับ นี่นะครับ ตัวข้างๆน่าจะเป็นสะพาน ที่สร้างใหม่นะครับ อะไรนั่นตัวนี้นะครับ อ๋อสวัสดีนะครับ ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ที่สมุทรสาครอ๋อสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
เป็นน้องชายนะครับถือว่าเป็นน้องนะครับ
ครับผมครับผม
ก็วันนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถที่เต็นท์จังหวัดมหาสารคามเลยนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ด้วยธนาคารเกียรตินาคิน ดาว 28,000 บาท หรือว่าดาว 30,000 นะครับ จบคันนี้นะครับ Vigo แชมป์ 2.5 นะครับ ปี 2014 แอร์แบ็กคู่นะครับคันนี้ สีขาวแล้ววันนี้เดี๋ยวผมพาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าลูกค้าถูกใจไหมเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับอันนี้ผมขับตั้งแต่คันนี้เลยเริ่มมาตั้งแต่คันนี้นะครับตั้งแต่เมื่อเช้ารีวิวออกมาว่าเดินทางมาถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแป๊บนึง ก็นะครับ หลังจากที่ว่าผมเดินทางมาถึงแล้วก็ส่งมอบให้น้องชายเรียบร้อยแล้วก็เซ็นสัญญาให้อะไรต่างๆเรียบร้อยอยากสัมภาษณ์ลูกค้าบ้างเป็นไงบ้าง
ถูกใจครับผม สวยงาม
เอาสโลแกนนิพนธ์ออโต้คาร์หน่อย
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ถูกต้องขอบคุณนะครับคันนี้เป็นไงบ้างตรวจสอบรถแล้วบอกให้ลูกค้าได้รู้ทราบกันหน่อย
ก็โดยรวมก็ถูกใจทั้งคันนะครับ
คันนี้แต่งทรงลงเครื่องให้เรียบร้อย
ครับ
อันนี้บอกลูกค้าหน่อยนะครับที่คนที่ติดตามใน YouTube ว่า เป็นไงบ้างลูกค้าไม่ได้ไปดูรถ ออกได้จริงไหม
ออกได้จริงครับ ผมโทรไป สอบถาม
ลูกค้าเขินนะครับ
ครับผม ผมไม่ <laughs> คุยไม่เป็น
ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าลูกค้าคือ คันนี้นะครับลูกค้าโทรหาผม add ไลน์นะครับแล้วก็ผมส่งรูปให้ดูนะครับเป็น Vigo Champ นะครับคันนี้นะครับเป็น Vigo Champ 2.5 ปี 2014 ตัว J ไฟฟ้านะครับติดฟิล์มปลอดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายพ่นด้านล่างกันสนิมให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับแล้วก็กรอบป้ายทะเบียนอะไรใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็เป็นแคปเปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็น้องชายคงถูกใจนะครับ วันนี้คันนี้มาส่ง2คันนะไม่ใช่คันเดียวนะครับวันนี้คันที่2ก็อยู่ฝั่งนู้นด้านข้างคันนี้เปิดแคปได้นะครับ จะเอารถจอดไว้ไหนเนี่ย
จอดไว้ที่บ้านครับ
เดี๋ยวที่บ้านนะครับ <laughs> ตอนนี้มารับอยู่ที่ บริเวณนี้คือ
หน้าศาลเจ้าแม่กวนอิม
หน้าศาลเจ้าแม่กวนอิมของ เทศบาลท่าฉลอมนะ
ครับผม
เทศบาลท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครนะครับอันนี้ก็ก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบรถคันนี้ก่อนนะครับก่อนที่ผมจะไปส่งมอบอีกคันหนึ่งนะครับวันนี้ผมมากับสุภชัยแล้วก็พี่ธนยศนะครับตอนนี้พี่ธนยศกำลังหลงเส้นทางนะครับมาไม่ได้ไม่ถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่ธนยศไปถ่ายคลิปคันนู้นแทนแล้วกันนะครับคันนี้นะครับเป็น Vigo แชมป์นะครับสภาพนี้เลยลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับด้วยวันนี้ส่ง2คันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยกับนิพนธ์ออโต้คาร์กับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับก่อนจากกันไปเดี๋ยวขอนะครับขอลาน้องก่อนแล้วเดินทางต่อนะครับ พี่ขอลาก่อนนะครับแล้วก็พี่จะออกเดินทางไปส่งมอบตัวเองคันนะครับน้องผู้หญิงไม่อยากออกกล้องนะครับวันนี้สายๆนะครับ
ครับผม ผมยังเขินเลยไม่เคยพูดกับกล้องเลยที
<laughs> ครับแล้วเจอกันนะครับคันนู้นต่อกันเลยครับไปเดินทางกันต่อครับ คันที่2นะครับตอนนี้ฝนตกนะครับลูกค้าอยู่ในรถแล้วนะครับอันนี้มาอยู่ที่สมุทรสาครคันที่2นะครับตอนนี้สุภชัยกำลังขึ้นรถฝนมาแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวครับอีกสักครู่นะครับ ก็ยังไงก็ชมคลิปนะครับเดี๋ยวสวัสดีลูกค้ากันนะครับตอนนี้ฝนกำลังมานะครับขออนุญาตนะครับฝนกำลังมานะครับ
200,000
นะครับ เข้ามาแล้วนะครับในรถนะครับ ตอนนี้นี่สวัสดีคุณพี่นะครับ แล้วก็พี่ธนยศนะครับ นั่งอยู่ด้านหน้านะครับ
สวัสดีครับวันนี้ฝนตกนะครับฝนตกลำ เราต้องเลยมานั่งในรถเลยนะครับ
คันที่สอง
มอบ คันที่สองของวันนี้คันแรกผมไปไม่ทันครับหลงทางครับตีเข้ากรุงเทพแล้วตีกลับมาอีกโอ้โห
มอบเปิดมอบในรถเลยนะครับครับพี่นะครับให้คุณพี่นะครับ
มอบในรถเลย วันนี้นะครับก็มามอบเสื้อให้พี่นะเอาไว้ใส่เล่น
FC นะครับเนี่ย
ครับ
FC ตัวยงตั้งแต่ 9,000
พี่เขาหน้าตาอ่อนมากนะครับอยากบอกเลยว่าไม่อยากพูดเรื่องอายุเลยว่าโอ้โห ผมยังสูสีกับแกแล้วแต่อายุผมยังน้อยเลยนี่อันนี้ปลาร้าพี่กินได้ปะนี่
กินเป็นอยู่ครับขอบคุณครับ
ส้มตำนะครับ ทุกอย่างอร่อยได้หมดแกงอ่อมทุกอย่างใส่เลย ถ้าจะเป็นกับแก้มที่ดีหมักใส่หมู
เอามาจาก ไหนนะทำเองมา
ทำเองครับไม่คือผมเอาให้บริษัทที่เขาทำให้ผมเนี่ย
นะ อืม อืม
กีตาเองแบรนด์ตัวเองพูดง่ายๆเป็นแบรนด์ตัวเอง
อืม
หาซื้อไม่ได้ยกเว้นซื้อรถถังเดียว
<laughs> ขอบคุณพี่ชาด้านะครับวันนี้สมุทรสาครนะครับเอาพี่ฝากให้หน่อยเลยติดตามมาตั้งแต่เก้า
ติดตามมานานยังพี่
โอ้ยนานนี่แล้ว นานอ่ะนานอ่ะปีแล้ว
เอขออภัยเนื่องจาก
ก็เป็นปี
ระบบต้องการยืนยันตัวตน สามรอบแล้วไม่ได้นะกี่รอบสามรอบใช่ไหม150,000แล้ว
อืม
ยืนยันตัวตนด้วยดิจิตอลทำไมดีอะทีนี้กดเงินสดเหรอ
นะครับเดี๋ยวยังไงก็ขอเดี๋ยวทำธุระก่อนนะพี่เนาะนะครับ
นี่ไง
หลังจากที่เรานะครับส่งมอบลูกค้าเสร็จนะครับ อยู่ที่ สมุทรสาครกลับมานะครับ ตอนนี้ บรรยากาศ รถติดมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านตอนไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันเลยนะครับว่ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทางนิพนธ์ออโต้คาร์และธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับทั้งสองช่องทาง
ติดยาวครับติดยาววันนี้
วันนี้ติดยาวโชเฟอร์นะครับพี่ธนยศนะครับ ผมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ VIP นะครับ ตอนนี้เมารถแล้วนะครับเมารถนะครับ
ว่า
ลูกค้า <laughs> เมารถแล้วนะครับ ขอจากกันไปแค่นี้ก่อนนะครับ รถติดนะครับ ตอนนี้ครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเราครับ
สวัสดีครับ